พี่น้อง
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมัน
ก่ออิฐครับก่ออิฐ
ไม่ดีไปหมดเลย
เมื่อยก็เมื่อยแต่ว่าสู้พี่น้อง
ความรู้สึกผิดครับ ความรู้สึกผิดมันกัดกร่อนจิตใจมนุษย์มานับลำดับแล้ว
สู้ สู้
อย่างเช่น
เพื่อภรรยา
สมมติว่าคนคนหนึ่งเคยฆ่าคน
เพื่อตัวเอง
แล้ว การฆ่าคนในครั้งนั้นทำให้เขาเป็นโรคจิตไปเลยทำให้เขารู้สึกผิดไปทั้งชีวิต
เอาพอท่านไส้ ปูนแข็งหมดแล้ว
และเจ้าความรู้สึกผิดนั้นมันรุนแรงมาก ระดับต่อไปคือ apathy หรือความสิ้นหวัง apathy ครับ apathy ว่า แบบ grief ในภาษาไทยเรียกว่าความเศร้าโศก คนที่ใช้ชีวิตด้วยความเศร้ารู้สึกผิดทุกอย่าง รู้สึกว่าสิ่งนั้นทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ สิ่งนี้ทำไมถึงทำกับฉันแบบนั้น ความรู้สึกเศร้าโศกนี่แหละครับ ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์เกิดสภาวะถดถอย ระดับที่สูงกว่านั้นครับ fear ความหวาดกลัว ความกลัวเป็นอีกพลังมืดหนึ่งที่รุนแรงเหมือนกันครับ
การทำห้องน้ำ
ความกลัวทำให้มนุษย์ไม่กล้าออกจากพื้นที่เดิมๆทำให้มนุษย์ไม่กล้าค้นหา
แบบ พึ่งพาอาศัยตัวเองครับไม่ได้พึ่งพา
ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นการจำนนต่อชีวิต
ช่างครับผม
ดังนั้น
พึ่งพาตัวเองครับ
หากปล่อยให้ความกลัวครอบงำไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะกลายเป็น greed กลายเป็น apathy กลายเป็น guilt กลายเป็น shame หรือลดลงไปถึงศูนย์เลยนั่นเอง
เงินในกระเป๋า
ถ้าไม่ควบคุมนะครับ ต่อไปคือระดับของ desire
พลังกายพลังใจ
หรือความปรารถนา คือต้องยอมรับว่าความปรารถนานะครับ เพียงแค่ความปรารถนาอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คนเกิดการก้าวข้ามตัวเองไปได้ สำหรับศาสตราจารย์ดรฮอว์กินส์นะครับบอกไว้เลยว่าความปรารถนาเมื่อคนเสพติดสิ่งนั้นมากจนเกินไป มันจะกลายเป็นความเพ้อฝัน มันจะทำให้คนหลุดออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง จนสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น มันกลายเป็นความโลภ ปรารถนาที่จะได้รับสิ่งนั้น ปรารถนาที่จะได้รับความสนใจ
หลายอย่างหลายแนวตัวพี่น้อง
อย่าถูกขับด้วยแรงปรารถนามากจนเกินไป
คนคนเดียว ทำช้า
เพราะสุดท้ายแล้วหลายอย่างมันต้องเกิดขึ้นจากการลงมือทำ ความปรารถนาจึงเป็นอีก force หนึ่งที่ต้องเฝ้าระวัง มันทำให้คนมีแรงจูงใจที่จะผลักดันตัวเองครับ แต่หลายครั้งมีมนุษย์ส่วนใหญ่ปล่อยให้ความปรารถนาทำให้เขาเลือกที่จะ
ทำได้ขนาดนี้ก็
อยู่ในโลกแห่งนั้นแล้วไม่ออกมา
ถือว่าดี
force ระดับต่อไปคือ anger โทสะหรือความโกรธ anger มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันรุนแรงมากครับ อารมณ์ชั่ววูบความโกรธพร้อมที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ดรฮอว์กินส์ครับ เขาได้อธิบายไว้แบบนี้ ความโกรธมันเป็นอีกพลังหนึ่งที่ทำให้มนุษย์อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพียงแต่ว่าความโกรธมันเป็น force ที่ทำให้มนุษย์มักจะตัดสินใจผิดพลาด ดังนั้นหากคุณถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธบ่อยครั้ง คุณจะพบกับปัญหาหรือหายนะนั่นเอง ระดับต่อไปคือ pride ครับ ความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจมันฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดี แต่หลายครั้งที่มนุษย์ไม่รู้ว่า pride เป็นพลังมืดครับ เพราะอะไร เวลาประสบความสำเร็จ อีโก้มา
เนี่ยมันช้าอย่างนี้นะครับผม
ความหยิ่งทะนงมา ความเย่อหยิ่งมา
ไหนจะมาผสมปูนเองไหนจะมา
การยึดติดอยู่กับความรุ่นเดิมเริ่มมา
ก่ออิฐ ไหนจะมาแช่น้ำธรรมดา
นั่นคือเหตุผลของการที่ปล่อยให้ pride มาครอบงำทั้งหมดที่ผมกล่าวมาก่อนหน้าคือพลัง
ธรรมดาก็เอา
force ครับพลังการ
น้ำลดเรื่อยๆจน
power คือพลังบริสุทธิ์คือพลังสว่าง หากคุณตกอยู่ใน power นะครับ คุณจะพบความสุข คุณจะพบความพึงพอใจ และคุณอาจจะไปยกระดับตัวเองสู่ความสงบสุขก็ได้ เรามาเริ่มที่ตัวแรกครับ courage ความกล้าหาญวัดเป็น conscious level ได้ที่ สองร้อย ครับ ความกล้าหาญคือความกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเสียสละในการกระทำสิ่งที่มีความหมาย ลองดูครับ เวลาคุณผู้ฟังมีความกล้าหาญในบางเรื่อง คุณจะอยากทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความเต็มใจ ในระดับต่อไป neutrality ความรู้สึกเป็นกลางครับ เริ่มมีการปลงในระดับหนึ่งแล้ว เริ่มไม่ได้ยึดติดกับสภาวะหรือสภาพแวดล้อมในสิ่งต่างๆ willingness คือความเต็มใจ เต็มใจที่จะทำเพื่อสิ่งนั้น เต็มใจที่จะทำเพื่อสิ่งนี้ เต็มใจในการทำงานนี้ แล้วก็รู้สึกได้รับความพึงพอใจในการกระทำนั้น willingness ครับ ระดับที่สูงกว่านั้น acceptance เริ่มยอมรับความเป็นไปของชีวิต ยอมรับครับ มนุษย์ที่อยู่ในสภาวะของ acceptance หรือการยอมรับนะครับ จะเริ่มเข้าใจความเป็นไปของโลก อ๋อ ส่วนใหญ่บางทีเหตุเหตุผลเหล่านั้นกับผลลัพธ์นี้มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน คุณจะเริ่มเห็นความเป็นไปของธรรมชาติในระดับหนึ่งครับ คุณจะเริ่มไม่ถูกกดดันจากความคาดหวังของคนอื่น คุณจะเริ่มไม่ได้เป็นทาสของอารมณ์โทสะชั่ววูบแล้ว คุณจะเริ่มเอาชนะ thought ได้ในระดับหนึ่งแล้วนั่นเอง acceptance ระดับต่อไปคือ reason ครับ
เราไม่ใช่ช่างนะครับเราทำเร็วๆแบบช่างไม่ได้ครับเราต้องทำแบบเรื่อยๆ
ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีที่โรงแรมคิมตันนะคะ นี่คุณสุมาอามค่ะ นี่คุณพี่กรณ์เล็กค่ะ ช่างหน้าช่างผมให้เจลวันนี้แต่งหน้าจริงๆนัดกันแต่งหน้าตั้งแต่แปดโมง เดี๋ยวเก้าโมงแม่จะต้องรีบวิ่งไป standby เช็คสไลด์ เพราะว่าวันนี้เป็นประชุมประจำปีของนายหมาป่า ซึ่งทุกปีก็หรูหราอยู่แล้วเนาะแล้วจัดในที่ที่แบบสมถะจริงๆทุกปีจัดที่นายแมว แต่ว่าปีเนี้ยอยากให้ทุกคนมากินบุฟเฟ่ที่คิมตันด้วย ก็เลยอยากที่จะมาประชุม ตอนแรกเนี่ยนัดว่าจะประชุมกันตอนกะให้ลงทะเบียน เก้าโมงเริ่ม เก้าครึ่ง แต่ทีนี้ทางโรงแรมแจ้งว่าบุฟเฟ่ตรงเวลานะคะ เที่ยงถึงบ่ายเท่านั้น ก็เลยนัดน้องๆเร็ว นัดตอนกะว่า แปดโมงครึ่งมา เก้าโมงปอเริ่ม ปอมาถึงที่นี่ประมาณก่อน แปดโมงน้องมากันครบแล้วจ้ะ น่าจะหนีรถติดมา ดังนั้นตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีก่อนที่งานจะเริ่มปอควรจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปสไลด์ แต่ว่าแต่งตัวเรียบร้อยยังไงเราก็ต้องใส่ตุ้มหูนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะไปหลายที่หน่อย ซึ่งในห้องนี้สมมติเวลาถ่ายรายการเนี้ยมันไม่ได้จะมีแค่ปอนะ อย่างถ้าดูรายการนางแมวป่าก็จะมีน้องอีกมากมาย ด้านหลังนี้เลยค่ะ พี่เท่แต่อย่าหนีค่ะ เฟิร์สค่ะ อันนี้ทุกคนติดป้ายแล้วน้องเฟิร์สค่ะ เกลียดเกลียดเกิดกับเธอชื่อน้องอะไรทีบีค่ะ ตอนแรกแม่จะเอาไอ้นี่ป้ายห้อยคอ แต่คนบอกมันเชย ไม่เชยมั้งอันเนี้ย ขออนุญาตวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้า สู่ภารกิจผู้บอก่อนนะคะ เดี๋ยวรีบกลับมาไปให้ตัวเอกให้ตัวเอกอันนี้ให้ตัวเอกค่ะโสดค่ะ ผู้จัดการสแลชสาววายค่ะไหว้พระฮ่องกง โทรพระแม่ลักษมีมาตั้งแต่กุมภาที่แล้วจ้ะแต่ครบรอบกุมภาเอ้าเอ๋มึงปีนึงละ สงสารสงสารพระเจ้าแล้ววะ ทุกรายการทุกคลิปแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือกับนางแมวป่าทุกท่านค่ะ หลังจากเราพยายามใช้ลิซ่าปลุกมาสองเพลงแล้ว ดูจากสายตาว่างเปล่าของเจี๊ยบแม้ว่าเรายังไม่ตื่น ดังนั้นเพื่อให้เราตื่นให้มากที่สุดนะคะ เราขออนุญาตแนะนำตัวเร็วๆทีละคนเริ่มจากด้านหลัง พี่อยากจะชวนทุกคนมาคุยในวันนี้จริงๆมันไม่มีอะไรมากไม่อยากให้น้องซีเรียสมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เปลี่ยนแปลงในที่นี้ที่พี่จะเล่าคือเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านธุรกิจรูปแบบที่เราทำอยู่ ไปจนถึงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร และหลักๆในวันนี้พี่อยากจะมาคุยเรื่อง organization chart หรือว่าผังองค์กร พี่อยากจะมาคุยเรื่องผังองค์กร มันสำคัญตรงที่ว่าพี่อยากให้เราเข้าใจว่าภาพรวมขององค์กรเราตอนนี้เป็นยังไง เราทำอะไรอยู่ เราอยู่ตรงไหน เพื่อนเราอยู่ตรงไหน และมันจะได้เคลียร์ไปถึงความรับผิดชอบของแต่ละคน และ workflow ที่มันอาจจะเคยเป็นปัญหามานะคะ เวลาเราบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเราอยู่นางแมวป่านางแมวป่าเราทำธุรกิจแบบไหน เราเรียกตัวเองว่า communication agency นะคะ เราสื่อสารและ communicate ทุกอย่างที่ลูกค้าโยนโจทย์มา เรามีหน้าที่ที่จะ communicate ไปให้ถึง และในเดือนเมษายนนี้ ถ้านับจากปีจดทะเบียนนะคะ เราจะอายุเต็มสิบสี่ปีค่ะ
เอาแค่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อ แค่นี้ก็ไปกี่นาทีแล้วนะ
คือจริงๆแล้วถ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงพี่ใช้คำว่า
ผมทำงานไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ที่ผมจะบันทึกให้มัน เสร็จไม่ได้ มันยาวคลิปมันยาว
ความเปลี่ยนแปลงในธุรกิจรูปแบบที่เราทำ
เอาแค่รู้ว่าผมทำงานแบบไหนก็พอเนาะ แล้วก็
ถ้าดูตั้งแต่ปีนี้พี่ว่าเห็นชัดจากปกติถ้าเราย้อนกลับไปไม่ต้องห้าปี
มันเสร็จรูปร่างมันจะเป็นยังไงก็พอครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ